สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยากจะนำ เรื่องราวของงานแกะสลักมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยอยากจะ บอกไปถึงน้องๆนะครับที่เริ่มต้นในงานในการฝึกแกะสลักไม้เนี่ย แบบง่ายๆนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีสิ่วนะครับไม่มีสิ่วที่จะแกะสลักไม้เนี่ยเราสามารถที่จะหาวิธีการนะครับ ในการฝึกเบื้องต้นได้นะครับโดยการที่เราฝึกมาฝึกวาดนะครับมาฝึกวาดแล้วก็มาฝึก แบบออกแบบนะครับแบบ กับดินสอปากกา นี่ก็ได้นะครับเราหากระดาษแข็งนะครับมาฝึกลองมาฝึกวาดดูนะครับลองมาฝึกวาดดูว่า เราจะทำได้ไหมแต่โดยมากแล้วมันก็จะไม่ยากหรอกครับเรามาฝึกวาดเนี่ยฝึกวาดฝึกแรเงานะครับ ถ้ายังไม่มีสิ่ว ที่จะอุปกรณ์เกี่ยวกับการแกะสลักไม้เนี่ย เราสามารถที่จะ มาฝึกเบื้องต้นได้โดยการที่เราเนี่ย มาวาดนะครับทีนี้ผมอยากจะให้ เพื่อนๆน้องๆได้ดูนะครับว่า เราจะวาดยังไงนะครับผมก็เอาแบบตัวอย่างของลายเนี่ย ตัวนี้ที่ผมวาดเอาไว้เนี่ย มาให้ดูกันนะครับว่าวาดแรงเงานะครับลง ลงรายละเอียดของลายเนี่ย มัน ทำกันยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ เบ็ดกล้องให้ดูนะครับ เอาละครับน้องๆนะครับมาดูนะครับนี่เห็นไหมอืมให้ดูกันนะครับ ภาพนี้ผมวาดไว้ นานแล้วนะครับแล้วก็เอามาแกะ ขอให้น้องๆได้ดูนะครับวิธีการวาดนะครับเราก็จะแรงเงานี่ครับเนี่ยเนี่ยเราฝึกการแรงเงานะครับให้ดู ครับเราฝึกการแรงเงานะครับฝึกวาดแล้วก็ ลงเส้นดินสอนะครับลงเส้นดินสอ เดี๋ยวจะให้ดูดินสอดีกว่านะครับตรงนี้ เอาละครับน้องๆนะครับดูนะครับเราฝึกนะครับเราฝึกลงเส้นนะครับเราฝึกลงเส้นเนี่ยเราฝึกลงเส้นเราวาดนะครับเราวาด เราจะวาดภาพยังไงก็ได้นะครับเราจะหารูปใบไม้นะครับที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ที่เราพอจะเอามาฝึก ดูได้นะครับ เมื่อเราฝึกวาดเนี่ยเราก็ลงเส้นดินสอนะครับลงเส้นดินสอเนี่ยขีดนะครับ ให้มันดำนะครับ ดูความตื้นลึกหนาบางของเส้นดินสอเนี่ย อ่าเนี่ยตรงนี้นะครับ เรามาฝึก ฝึกการวาดการแรงเงาในแต่ละจุดนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อเราฝึกนะครับเมื่อเราฝึก วาดฝึกแรงเงาเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย ง่ายขึ้น ต่อการที่เราจะไปฝึกการลงสิ่วนะครับเพราะว่าการแรงเงาพวกเนี้ย มันไม่ต่างอะไรจากการลงสิ่วนะครับมันไม่ต่างอะไรจากการลงสิ่วเลยเราอาจจะมีปากกาอย่างเนี้ยปากกา เพื่อที่จะลากเส้นเนี่ยให้เส้นมันมีความคมชัดมากขึ้นนะครับเราฝึกแรงเงาแบบนี้เราวาดใช้กระดาษแข็งก็ได้นะครับใช้กระดาษแข็ง เนี่ย เราฝึกวาดแบบนี้บ่อยๆนะมันจะทำให้เรา รู้ว่าตรงตรงไหนเนี่ยมันลึกนะครับตรงไหนที่เราต้องอ่าตอกสิ่วนะครับให้มันลึกนะครับตอกสิ่วลึกตรงไหนที่ตื้นนะครับอ่าเราก็ดูนะครับดูเราฝึกขีด ง่ายๆนะครับ ไอ้ส่วนที่ดำเนี่ยเราไปหาปากดินสอที่ไส้ดำนะครับดินสอที่เน้นดินสอที่มี ไส้ เส้นใหญ่นะครับมันมีขายอยู่เราลองไปหาดูตรงนั้น ส่วนเส้นเนี่ย เราก็ กำกับด้วยเนี่ยเส้นเส้นดินสอเนี่ยเราก็วาด เพื่อบังคับเส้นนะครับเพื่อให้เส้นมันมีความ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่ง อยากให้น้องๆได้ดูนะครับลายเนี่ย มันมีอยู่ ลาย นูนต่ำชนิดนี้มันมีอยู่ อย่างหนึ่งที่เราให้พึงสังเกตนะครับคือการ วาดให้ให้ ให้เส้นลายเนี่ยมันติดกันนะครับเส้นลายมันติดกันแบบนี้ลักษณะการวาดแบบนี้มันก็คือว่า เป็นที่เราสามารถที่จะนำมาฉลุได้นะครับ เราเรานำมาฉลุได้ ก็คือว่าว่าลายชนิดเป็นลายชนิดที่เอามาแกะแล้วก็เอามาฉลุนะครับได้นะ อ่าถ้าว่าเราไม่ฉลุหรือว่าเราอาจจะลงเราเตอร์หรือว่าอาจจะเป็นลายขุดพื้นๆเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นการวาดอีกอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยนำมาเสนอตรงเนี้ยมา ตรงเนี้ยคือมาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับตรงเนี้ย โอเคนะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้กัน อ่า อ่าน้องๆได้ดูกันนะครับ ไอ้ลายตรงเนี้ย มีลักษณะเห็นไหมครับเมื่อเมื่อมันไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับกับการที่เรา แรงเงานะเพราะว่า เราวาดเราแรงเงานะครับเราเรารู้แล้วว่าความลึกนะครับ อ่าตรงเนี้ยส่วนแรงเงาอ่าในกระดาษที่เราวาดเนี่ยมันแรงเงาเนี่ยมัน มันมันทึบนะครับมันลึกทีเนี้ย เราก็จะรู้เลยว่า ตรงไหนเนี่ยที่เราควรแกะลึกตรงไหนควรแกะตื้นอ่าอย่างเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยอยากอยากให้น้องๆได้ดูกันนะครับ โอเคนะครับดู อ่า เอาละครับนี่เห็นไหมครับน้องๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ส่วนที่ทึบเนี่ยตรงเนี้ย มันเราเจาะลึกลงไปนะครับเราฝึกการแรงเงาเราจะรู้ว่า ตรงไหนลึกตรงไหนตื้นนะครับตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ฝึกการลงสิวเมื่อเราวาดจน เรารู้สึกว่าเราทำได้แล้วล่ะเราชำนาญ นะเราก็สามารถที่จะหาซื้อสิวมาแกะได้ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะฝึกเบื้องต้นเนี่ยเอามาให้ดู เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับอ่าเห็นไหม อ่า อืม เรา ลองสังเกตดูนะครับการซ้อนการซ้อนใบนะครับการซ้อนใบนะครับ อ่า ให้น้องๆสังเกตดูฝึกวาดง่ายๆนะครับฝึกทุกวันเราก็เป็นได้นะครับสำหรับพี่ๆนะครับ ที่ว่าง หรือว่า <laughs> ช่วงที่ไม่มีอะไรทำในช่วงโควิดแบบนี้เราก็มาฝึกได้นะครับเรามาฝึกการแกะ มาฝึกการวาดการออกแบบแบบเนี้ย นะครับฝึกฝึกกันได้นะครับใช้กระดาษแข็งนะครับก็ได้อันนี้อันนี้ที่ผมวาดเนี่ยมันเป็นกระดาษอ่าเขาเรียกกระดาษลายโซจินะครับ อ่าที่ อ่า เขาไว้กั้นห้องนะครับ <laughs> อันนี้ไปได้มาจากจังหวัดกาญจนบุรีก็เลยก็นำมา วาดรู้สึกว่ามันเหนียวดีนะครับที่นี่ก็หาซื้อยากหน่อยนะครับกระดาษนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับเราหากระดาษแข็งก็ได้เรามาฝึกวาดตรงนี้กระดาษแข็งก็จะง่ายขึ้น อ้าวให้น้องๆได้ดูกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ต่อจากคลิปต่อจาก การให้ดูการ แรงเงาภาพแล้วเดี๋ยวจะ ลงคลิปในการแกะไปอีกสักเล็กน้อยหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ ก็อยากจะ บอกถึงเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่โอนนะครับโอนเงินมาช่วยในเรื่องของการส่งเสริมงานแกะสลักไม้นะครับตรงนี้ผมก็อยากจะ บอกกับเพื่อนๆไว้เลยนะครับที่รับเปิดรับการบริจาคตรงนี้นะครับเพราะว่า ผมน่ะไม่อยากที่จะลง บัญชีโฆษณากับ Facebook นะครับเพราะไม่อยากที่จะให้มีโฆษณาเนี่ย เข้ามาในใน มาขัดความรู้สึกของพี่ๆน้องๆในการเรียนรู้งานแกะสลักไม้นะครับแล้วก็อย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับอยู่ในคลิปที่ห้าสิบเอ็ดว่าด้วยเหตุผลอะไรที่ผมต้องเปิดรับการบริจาคนะครับตรงนี้ทีเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะลงเลขบัญชีเอาไว้ในท้ายคลิปนะครับใครสนใจนะครับใคร คิดเห็นเป็นยังไงนะครับอยากจะส่งเสริมงานแกะสลักไม้นะครับเพื่อเป็นทุนในการทำสื่อการสอนตรงนี้ก็ขอบพระคุณพี่ พี่ๆที่โอนเงินมาแล้วนะครับต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเงินของท่านจะไม่สูญเปล่า นะครับช่วงนี้ผมก็อยากจะทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการแกะสลักไม้ การตอกลายเพลินๆไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อยากให้น้องๆได้ดูกันนะครับฝึกการแลเงานะครับ ฝึกการวาดนะครับในเบื้องต้นนะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับท้ายคลิปนี้ก็อยากจะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะครับพี่ๆที่ ร่วมบริจาคสมทบนะครับทุนในการทำสื่อการสอน งานแกะสลักไม้นี้นะครับ ผมก็อยากจะลง หมายเลขนะครับบัญชีธนาคารตั้งเอาไว้เผื่อว่าท่านใดนะครับที่ อยากจะส่งเสริมศิลปะงานแกะสลักไม้ตรงนี้ต้องมาแจ้งกับเพื่อนๆนะครับว่าเหตุผลที่ผมต้อง อขอรับบริจาคตรงนี้นะครับเพราะว่าต้นทุนของผมอ่ะมันหมดแล้วนะครับนี่ก็ งานที่จะเข้ามาก็ ไม่ค่อยมีนะครับในช่วงนี้ในช่วงการระบาดของโควิดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็มีเพื่อนที่ พี่ๆเพื่อนที่ได้โอนเงินมาแล้วต้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่อยากจะ เอาตรงนี้ เอาสื่อการสอนตรงนี้ลงบัญชีโฆษณากับทาง YouTube นะครับเพื่อไม่อยากที่จะให้ โฆษณาตรงนั้นมา มาปิดกั้นจังหวะความรู้สึกของเพื่อนๆที่ดูคลิปนะครับตรงนี้ ถ้าที่ผ่านมาผมก็ไม่คิดที่จะลงโฆษณาตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เงินรายได้จากการทำ YouTube นี่ก็ไม่มีนะครับตรงนี้ก็อยากจะอาศัย จังหวะนี้นะครับเพื่อ รับการบริจาคจากเพื่อนๆพี่ๆนะครับสุดแท้แต่ใครจะพิจารณายังไงนะครับนะครับตรงนี้ไม่ใช่ เป็นการบังคับกันนะครับโอเคท้ายคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆที่อยากจะฝึกงานแกะสลักไม้นะครับมาพบมาเจอกับผมคลิปใหม่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่เท่านี้สวัสดีครับ